ตอนที่ 728 องค์ชายสองคนได้ประสานการโจมตีเปิดฉากเข้าใส่ทางหลินเทียนอย่างรุนแรง นี่องค์ชายหมาป่าก็ กลุ่มคนได้แต่แสดงสีหน้าที่ประหลาดใจออกมา องค์ชายหมาป่าโลหิตได้แสดงสายตาที่อัดแน่นไปด้วยจิตสังหารออกมา ระหว่างที่เปิดฉากโจมตีเข้าใส่เขาอย่างไม่ปราณีคาถาไม้ในมือขององค์ชายแม่มดได้สั่นไหวอย่างรุนแรง ก่อนที่คลื่นลำแสงสีดำทมิฬจะพุ่งเข้าใส่ร่างของหลินเทียนในเวลาเดียวกัน บุ่ม พลังทำลายล้างของทั้งสองคนถึงขั้นทำให้ผู้เชี่ยวชาญโดยรอบต่างก็แสดงสีหน้าตกตะลึงออกมา หลินเทียนยังคงแสดงสีหน้าราบเรียบออกมาเช่นเดิม ก่อนที่เขาจะใช้เพลงกระบี่สุกลสวรรค์ออกมาจนถึงขีดสุดคลื่นกระบี่อันรุนแรงได้พุ่งทะลวงผ่านออกไป ก่อนหน้านี้ลุมเขา ตอนนี้เป็นฝ่ายโดนลุมแทนแล้วสินะ เจ้าหนูจระเข้เบญจธาตุได้พูดซ้ำเติมออกมา หลินเทียนไม่ได้ตอบอะไรกลับไป เพราะขนาดลุมสี่คนเขาก็ยังเอาตัวรอดมาได้ นี่จะไปทำอะไรเขาได้ เขาได้หันมองออกไปทางองค์ชายหมาป่าโลหิต พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ครั้งก่อนปล่อยเจ้าหนีรอดออกไปได้ ครั้งนี้เจ้าไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้ว เขาได้พุ่งออกไป พร้อมทั้งฟาดฟันกระบี่ในมือออกไปอีกครั้ง หลังจากนั้นเองก็ปรากฏเตาพลังวิญญาณที่ส่งแรงกดดันอันมหาศาลออกมาจากร่างกายของเขา อาวุธเต๋าขั้นปลาย ผู้คนต่างก็พากันแข็งค้างไป การปรากฏตัวของเตาพลังวิญญาณนี้ทำให้อุณหภูมิภายในพื้นที่แห่งนี้พลันเพิ่มสูงขึ้นอย่างฉับพลัน แถมเปลวเพลิงก็ยังลุกไหม้ในอากาศ องค์ชายหมาป่าโลหิตได้แต่แสยะยิ้มออกมาอย่างเย็นชา เพราะว่าอาวุธเต๋าขั้นปลายแล้วยังไง บุ้ม ปรากฏกระบี่สีเลือดขึ้นมาภายในมือของเขา และแม้ว่าพลังทำลายของมันจะด้อยกว่าเตาพลังวิญญาณ แต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากนัก อาวุธเต๋าขั้นกลาง ผู้เชี่ยวชาญได้พากันส่งเสียงออกมา อาวุธเต๋าขั้นปลายและขั้นกลางนั้นมีความต่างชั้นกันไม่มาก พัดแม่มด องค์ชายแม่มดได้ส่งเสียงออกมา พร้อมๆกับปรากฏพัดที่ส่งแรงกดดันอันทรงพลังออกมา อาวุธเต๋าขั้นกลางอีกชิ้น กระบี่สีเลือดและพัดแม่มดได้สั่นไหวก่อนที่มันจะพุ่งอัดกระแทกเข้าใส่เตาพลังวิญญาณอย่างจัง หลินเทียนได้พุ่งออกไปตรงหน้าด้วยสายตาที่เย็นเยือกโดยทันที บุ่ม ปรากฏเงาสามงามที่ส่องประกายแสงเจิดจรัสขึ้นในมือของเขา เมื่อผู้คนได้เห็นเงานี้ก็ถึงกับต้องพากันแสดงสีหน้าที่ประหลาดใจออกมาตามๆกัน อาวุธเต๋าขั้นปลาย นี่มัน อาวุธเต๋าที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลแมลงนี่ มันถูกเขาชิงไปจริงๆด้วย นี่เขาสามารถใช้อาวุธเต๋าขั้นปลายได้ถึง2ชิ้นด้วยพลังของตัวเองงั้นหรือ พลังเทวะและพลังจิตสัมผัสช่างแข็งแกร่งอะไรปานนั้น กลุ่มคนถึงกับงงงไปในทันที บุ้ม พลังอันรุนแรงได้กวาดออกไปรอบทิศทาง ถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบถึงกับปีแตกออกมา นี่จึงทำให้สีหน้าขององค์ชายตระกูลแม่มด และองค์ชายตระกูลหมาป่าถึงกับพากันเปลี่ยนสีไปอย่างใหญ่หลวง คิดว่าเจ้าจะสามารถควบคุมอาวุธเต๋าขั้นปลาย2ชิ้น พร้อมๆกันได้นานขนาดไหนกัน องค์ชายหมาป่าโลหิตได้ส่งเสียงอันเย็นเยือกออกมา อาวุธเต๋านั้นไม่ใช่อาวุธธรรมดาซึ่งการใช้มันแต่ละครั้งจำเป็นต้องแลกมาด้วยพลังเทวะจำนวนมาก ซึ่งการที่จะควบคุมอาวุธเต๋าซึ่งเป็นขั้นปลายนั้น มันก็ต้องสิ้นเปลืองพลังเป็นอย่างมาก เพียงพอจะฆ่าพวกเจ้าก็แล้วกัน หลินเทียนได้ตอบออกไปด้วยน้ำเสียงเสยะออกมา ก่อนที่เขาจะฟาดฟันขึ้นกระบี่ออกไป พร้อมๆกับควบคุมเตาพลังวิญญาณ และเงาที่เขาช่วงชิงมาด้วยทักษะควบคุมอาวุธ และอาจก็ใส่ร่างขององค์ชายทั้งสอง ในเวลาเดียวกันนี้เอง ที่เขาได้สรรสร้างเอาขุนเขาบรรพการระฆังเทวะ ทะเลใบโคเวอร์ สถานที่บรรลุของเจ้าสวรรค์เหลินรอยแยกสีแดงฉาน กระบี่นรกอเวจี และอื่นๆอีกมากมาย ถาโถมออกไปพร้อมๆกับวงเวทหยินหยาง พลังทำลายอันทรงพลังได้พุ่งทะลุผ่านม่านฟ้า และส่งผลให้สีหน้าของผู้เชี่ยวชาญโดยรอบเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง แน่นอนว่าองค์ชายหมาป่าก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน ก่อนที่เขาจะส่งเสียงกู่ร้องออกมา แล้วใช้กระบี่โลหิตพุ่งโจมตีเข้าใส่เตาพลังวิญญาณพลางสำแดงทักษะเทวตระกูลที่สรรสร้างร่างหมาป่ายักษ์และดวงจันทร์ขึ้นมาที่ด้านหลัง บุ้ม การปะทะกันในครั้งนี้ทำให้แรงระเบิดกระจายตัวกันออกไปรอบทิศทางถึงขั้นทะลุผ่านม่านมิติโดยรอบ องค์ชายหมาป่าโลหิตได้แต่กระเด็นกลับไปด้วยใบหน้าซีดเผือด และมันเป็นตอนนี้เองที่กระบี่ในมือของหลินเทียนได้สั่นไหว พร้อมทั้งส่งเครื่องกระบี่อันเข้มข้นจนถึงขีดจำกัดออกไป ฟุบ เลือดได้สาดกระจายออกไปรอบทิศทาง ระหว่างที่แขนขององค์ชายหมาป่าโลหิตได้ขาดสะบั้นออกไป และได้แต่ส่งเสียงร้องโหยหวนออกมาไม่หยุดหย่อน ผู้คนในรอบถึงกับแข็งค้างไปด้วยความดุร้ายของหลินเทียน หลินเทียนได้ส่งความคิดออกไป พร้อมทั้งเหวี่ยงวงเวทหยินหยางออกไปทางองค์ชายหมาป่าโลหิต ระหว่างที่เขาใช้เตาพลังวิญญาณรับมือกับกระบี่โลหิตเอาไว้ทำให้องค์ชายหมาป่าโลหิตได้แต่ถูกไล่ต้อนจนตกอยู่ในสภาพที่อนาถ สหายข้าจะช่วยเจ้าเอง องค์ชายตระกูลแม่มดได้ก้าวออกมา หลินเทียนได้หันมองออกไปด้วยสีหน้าที่ราบเรียบ ก่อนที่กลีบดอกบัวหยินหยางมากมายจะก่อตัวขึ้นเป็นกระบี่ยักษ์แล้วฟาดฟันเข้าใส่องค์ชายตระกูลแม่มด และทำให้อีกฝ่ายได้แต่กระเด็นออกไปไกล และในเวลาเดียวกันนี้เองที่เขาได้เหวี่ยงหมัดซ้ายอันทรงพลังออกไปตรงหน้า ฟุบ มืออีกข้างที่เหลือขององค์ชายหมาป่าโลหิตได้ถูกบดขยี้จนกลายเป็นกองเลือดไปในทันที เจ้ามนุษย์ องค์ชายหมาป่าโลหิตได้คำรามออกมาอย่างดัง ก่อนที่เขาจะกลับกลายเป็นร่างต้น แล้วอ้าปากทำให้ประกายแสงสีเลือดรวมตัวกันอย่างบ้าคลั่งด้วยพลังทำลายที่ถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบถึงกับบิดเบี้ยวทว่ามันเป็นตอนนี้เองที่คลื่นกระบี่สุคนสวรรค์อันทรงพลังได้ถูกสร้างขึ้นมาจากร่างกายของหลินเทียน กระบี่สุคนสวรรค์ หลินเทียนได้ส่งเสียงออกมาอย่างเย็นชา มือซ้ายของเขาได้โบกออกไปยังกระบี่ในมือขวาทำให้ตัวกระบี่ที่เป็นอาวุธนิรันดร์แทบจะแปรเปลี่ยนกลายเป็นประกายแสงอันเข้มข้นออกไป ตาย องค์ชายหมาป่าได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างบ้าคลั่งก่อนที่เขาจะพ่นลำแสงสีเลือดออกไปทางหลินเทียนอย่างไร้ปราณี ดวงตาของหลินเทียนเป็นประกายเย็นเยือกออกมา ก่อนที่กระบี่ในมือของเขาจะสั่นไหวเล็กน้อยพลางส่งคลื่นกระบี่อันเจิดจรัสออกไป บุ้ม คลื่นแสงสีเลือดได้พุ่งปะทะกับคลื่นประกายแสงกระบี่และส่งผลให้มิติโดยรอบระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆก่อนที่คลื่นกระบี่จะทะลวงผ่านม่านแสงออกไปทะลวงผ่านศีรษะขององค์ชายตระกูลหมาป่าโลหิตทำให้ร่างตนที่เป็นหมาป่าร่างยักษ์ของอีกฝ่ายถูกฉีกออกจากกัน นี่จึงทำให้ผู้คนโดยรอบได้แต่สั่นสะท้านไม่หยุดหย่อน องค์ชายตระกูลหมาป่าโลหิตตายแล้ว ผู้คนได้แต่แข็งค้างไป คนเหล่านี้พากันจ้องมองออกไปทางหลินเทียนด้วยใบหน้าที่ตกตะลึงเพราะมีองค์ชายอีกคนได้ตกตายลงภายใต้น้ำมือของหลินเทียนอีกแล้ว และมันก็อดทำให้องค์ชายยักษ์และองค์ชายกระดูกที่อยู่ห่างออกไปหันมองออกไปไม่ได้ ดวงตาขององค์ชายวายุที่อยู่ห่างออกไปก็ถึงกับเป็นประกายออกมาระหว่างที่ดวงตาขององค์หญิงตระกูลเสียงและตระกูลหิมะได้แสดงถึงความประหลาดใจออกมา ทำได้ดีนี่เจ้าหนูจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมาพร้อมทั้งพูดต่อว่าถ่ายทอดเพลงกระบี่นี้ให้กับลุงจระเข้บ้างสิ หลินเทียนไม่ได้ตอบอะไรกลับไปก่อนที่เขาจะโบกมือซ้ายเรียกเก็บกระบี่โลหิตกลับมาแล้วลบตาประทับขององค์ชายตระกูลหมาป่าโลหิตออกไป แล้วโยนมันกลับเข้าไปในแหวนมิติของตน หลังจากนั้นเขาก็ได้หันมาออกไปทางองค์ชายตระกูลแม่มดโดยทันที ถึงเวลาของเจ้าแล้วเขาได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก บุ่ม เตาพลังวิญญาณได้ส่องประกายแสงเจิดจรัสออกมาพร้อมทั้งอัดเข้าใส่ร่างขององค์ชายตระกูลแม่มดอย่างบ้าคลั่งโดยที่มีง้าวสามงามได้พุ่งโจมตีออกไปอีกทางนี่จึงทำให้ใบหน้าขององค์ชายตระกูลแม่มดเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงเพราะว่าอาวุธเต๋าขั้นปลายสองชิ้นนี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย แม่มดพิโรธเขาได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดังก่อนที่พัดแม่มดของเขาจะเปล่งประกายแสงเจิดจรัสออกมา ปรากฏร่างปีศาจที่ส่งเสียงคำรามดังสนั่นหวั่นไหวออกมาพร้อมกับดวงตาสีแดงก่ำแถมยังอัดแน่นไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตาย นี่มันอะไรกัน ตัวตนระดับราชาผีเลยนะมันแข็งแกร่งยิ่งกว่าผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเครื่องกล้าเจ้าแห่งเต๋าซะอีก องค์ชายแม่มดสามารถใช้ทักษะผนึกราชาผีเอาไว้ในพัดของเขาได้งั้นหรือผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนได้แต่แข็งค้างไป และมันเป็นตอนนี้เองที่พวกเขาถึงกับพากันแข็งค้างไปอีกครั้ง หลินเทียนยังคงส่งขึ้นกระบี่สู่คนสวรรค์ออกไป พร้อมๆกับอาวุธเต๋าขั้นปลายสองชิ้น ที่ฉีกร่างของราชาผีออกเป็นชิ้นๆแถมยังอัดกระแทกเข้าใส่พัดอาวุธเต๋าขั้นกลางของอีกฝ่าย นี่มันเป็นพลังที่แข็งแกร่งมาก ผู้คนได้แต่ผงะไป หลินเทียนได้ก้าวเท้าออกไป พร้อมทั้งเหวี่ยงอาวุธเต๋าทั้งสองชิ้น ที่เปรียบเสมือนดังดวงอาทิตย์สองดวง กดทับลงไปยังร่างขององค์ชายตระกูลแม่มดอย่างจัง สีหน้าขององค์ชายตระกูลแม่มดได้เปลี่ยนไป พร้อมทั้งส่งเสียงคำรามออกมาอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่เขาจะใช้ทักษะเทวะออกมาด้วยแก่นพลังชีวิตของตัวเอง บุ้ม แรงระเบิดได้กวาดออกไปรอบทิศทาง ฟุบ ร่างขององค์ชายตระกูลแม่มดได้ปลิวออกไปไกล แถมแขนของเขาก็ยังถูกบดละเอียด ถึงขั้นมองได้เห็นถึงกระดูกภายใน หลินเทียนได้แสดงสีหน้าเย็นชาออกมา พร้อมทั้งกระโจนออกไปอีกครั้ง เสียงดังสนั่นถูกส่งออกมา ระหว่างที่คลื่นกระบี่ได้พุ่งออกไปทางองค์ชายแม่มด นี่จึงทำให้สีหน้าขององค์ชายตระกูลแม่มดเปลี่ยนไปอย่างมาก ก่อนที่เขาจะสำแดงทักษะเทวะที่แข็งแกร่งออกมา ตั้งรับการโจมตีนี้เอาไว้ และพยายามถอยร่นออกไป เพราะเขาไม่ใช่คู่มือของหลินเทียนที่มีอาวุธเต๋าขั้นปลายอยู่ในมือถึงสองชิ้น อ่อนแอเกินไป หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา แน่นอนว่าคำพูดพวกนี้ทำให้สีหน้าขององค์ชายตระกูลแม่มดถึงกับซีดเผือด เจ้า หากว่าเจ้าไม่มีอาวุธเต๋าขั้นปลาย ก็ไม่สามารถทำอะไรข้าได้หรอก องค์ชายตระกูลแม่มดได้พูดออกมาอย่างดุร้าย ต่อให้ไม่มีมัน เจ้าก็ไม่ใช่คู่มือของข้าอยู่ดี หลินเทียนได้ตอบออกไปด้วยน้ำเสียงอันเย็นเยือก เขาประสานมือเข้าหากัน ก่อนจะปรากฏวงเวทหยินหยางขึ้นที่มือซ้ายของเขา พลางโบกมือขวาที่แผ่เจตจำนงแห่งกระบี่อันเข้มข้นออกมา ถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบสั่นไหวออกมา พลางกดทับออกไปทั้งหมด พร้อมๆกับอาวุธเต๋าขั้นปลายสองชิ้น องค์ชายตระกูลแม่มดได้แต่ถอยร่นออกไปอย่างบ้าคลั่ง ระหว่างที่ใช้ทักษะเทวะออกมาตั้งรับเอาไว้ในเวลาเดียวกัน บุ้ม แรงระเบิดได้ฉีกมิติโดยรอบออกไป พร้อมทั้งลบล้างทักษะเทวะขององค์ชายตระกูลแม่มด พลางกระแทกร่างของอีกฝ่าย จนปลิวออกไปไกล ด้วยสภาพที่เนื้อตัวยับเยิน และกากเลือดออกมาไม่หยุดหย่อน กระบี่ในมือของหลินเทียนได้ส่องประกายเย็นเยือกออกมาพลางพุ่งเข้าใส่อีกฝ่ายเพื่อสังหาร แต่ว่าตอนนี้เองที่สีหน้าของเขาได้เปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน เพราะว่าเกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรงของดอกบัวหยินหยางภายในทะเลความรู้ของเขา ในเวลาเดียวกันนี้เองที่จระเข้เบญจธาตุได้ส่งความคิดเข้าหาเขาว่า ไอ้หนู รีบถอยกลับไปซะ มีบางอย่างอยู่ใต้ดิน